ทำคลิปมือทะลุเหมือนใน TikTok อันดับแรกนะคะให้เราไปตัดกระดาษนะคะ สีน้ำเงินหรือสีเขียวก็ได้นะคะ เพื่อที่จะเจาะโครมาคีนะคะ เป็นวงกลมแบบนี้ แล้วก็เอาเทปใสนะคะ แปะไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็มาแปะที่มือของเราเนาะแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ทำการถ่ายทำวิดีโอนะคะ อย่างที่ Coachnoi ถ่ายทำวิดีโอตะกี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะให้ไปถ่ายทำวิดีโอนิ่งๆ ยืนนิ่งๆนะคะ แบบนี้ หลังจากนั้นนะคะให้เรานำวิดีโอที่เราถ่ายทำยืนนิ่งๆนะคะ มาวางเนาะ แล้วก็ให้ขยับไปข้างหน้าแบบนี้นะคะ แล้วไปที่เลเยอร์นะคะ ไปที่มีเดีย เอาวิดีโอนะคะที่เราถ่ายทำ ตอนแรกนะคะเข้ามาเนาะ แล้วนะคะให้วางเขาทับ วิดีโอของเราค่ะ ดูก่อนนะคะว่า Coachnoi เริ่มทำตอนไหนตอนนี้เนาะ น้อยก็จะตัดช่วงแรกออกนะคะ เพราะว่าช่วงแรกเป็นช่วงที่ Coachnoi แนะนำนะคะ แล้วก็ขยับไปข้างหน้าแบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะจิ้มที่ วิดีโอที่เป็นเลเยอร์นะคะ แล้วก็ขยับขึ้นเนาะ ไปที่ ความทึบของแสงนะคะ แล้วก็ลดลงก่อนนะ เพื่อที่จะให้ เห็นนะคะ เห็นตัวเราที่ยืนอยู่ ข้างหลังนะคะ เวลาเราวางซ้อนทับมันจะได้เห็นชัดๆเนาะ โอเคนะคะ ประมาณนี้ ทีนี้ เราขยับขึ้นค่ะ ทีนี้เราขยับความทึบแสงขึ้น จิ้มที่เลเยอร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปที่ chroma key เปิด chroma key นะคะ แล้วก็ เลือกเป็นสีน้ำเงินเนาะ ทีนี้เราก็ มาตัดนะคะ ดูว่า มันทะลุไหม เดี๋ยวนะคะ ลบสีน้ำเงินให้หมดนะคะ ขยับหานะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะ ว่าเราวางตรงครบไหม ถ้ายังไม่ได้นะคะ ก็ ขยับหานะคะ นิดนึง
Made me think about you, about you, about you,
พอเราได้แล้วนะคะ เราก็ใส่เสียงเพลงนะคะ ใส่เอฟเฟกต์เพิ่มเติมได้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ Coachnoi ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้า Coachnoi จะนำเทคนิคดีๆมาแบ่งปันกันอีกค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ